ไงทุกคน อืม ใกล้ไป ไงทุกคน ผม Kaos เอง โดยสำหรับสัปดาห์นี้เองเนี่ย มันก็เข้าถึงสัปดาห์ที่ สาม แล้วนะฮะสำหรับซีซั่นแรกของปีอย่างซีซั่น Winter นะฮะ และหลาย ๆ เรื่องเองเนี่ย ก็ได้เริ่มฉายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็มีทั้งเรื่องที่ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณก็เจอแต่เธอ หรือบางเรื่องที่ยังไม่มีคนรู้เลยด้วยซ้ำว่ามันมีด้วยเหรอ และ Hakozume สู้ตายตำรวจสาวป้อมยามก็คงเป็นหนึ่งในนั้น กับอนิเมะแนว slice of life comedy และเรื่องราวของสองสาวตำรวจป้อมยาม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำโดยสตูดิโอมหาเทพในยุคอดีตกาลที่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังคงเป็นมหาเทพอยู่ แต่แค่อินดี้ไปหน่อยกับสตูดิโอ Madhouse ที่หลังๆมาเนี่ยเขาเริ่มที่จะเบื่อแนวแอคชั่นละและหันไปสนใจแนวชีวิตประจำวัน comedy แทน ไม่เชื่อดูอย่าง No Gun Life เซ่จะแอคชั่นดิบเถื่อนอยู่แล้ว แต่ slow ซัดชวนง่วงเลยทีเดียว ซึ่ง Madhouse เองเนี่ยดูเหมือนจะรู้ว่าตัวเองนั้นชอบอะไร และเลือกที่จะเดินในเส้นทางของตัวเอง และใช่แล้วครับ มันก็คือเรื่องนี้นั่นเอง Hakozume โคบานโชจิโนะคยาคุชูหรือ Hakozume สู้ตายตำรวจสาวป้อมยามเนี่ยจะเป็นอนิเมะแนว slice of life ที่มีธีมเป็นผู้พิทักษ์กฎหมาย ด้วยตัวอนิเมะเนี่ยดัดแปลงมาจากมังงะของอาจารย์ยาสุ และในปีก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ทำเป็นทีวีซีรีส์คนแสดงด้วยนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยว่าเรื่องราวของคาวาอิไมตำรวจสาวมือใหม่ที่กำลังคิดจะลาออก เพราะเธอเนี่ยคิดว่างานเนี่ยคงไม่เหมาะกับเธอแน่ๆ ทั้งถูกประชาชนต่อว่าว่าเป็นตัวกินภาษีบ้างล่ะ หรือจะเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบสุดดิบเถื่อนที่ทำให้เธอกลัวแบบขี้ขี้หดตดหาย แต่ก่อนที่เธอจะได้ยื่นใบลาออกเนี่ย เธอก็ได้พบกับจาฟูจิเซโกะตำรวจสาวจากฝ่ายสืบสวนที่โดนย้ายมาทำงานที่ป้อมตำรวจแทน ด้วยเหตุผลที่คุณจะต้องร้องไห้ออกมา เธอปากเสียจนโดนย้ายตำแหน่งฮะทุกคน
ええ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 。
ใช่ฮะ คุณฟังไม่ผิด ปากเสีย แซะคนอื่นไปทั่ว ซึ่งคุณจะรู้เองว่าเธอปากเสียแค่ไหน ถ้าคุณได้ไปลองดูเองอะนะ และนั่นเองเนี่ยก็ทำให้ไมค์ได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอาชีพตำรวจของเธอเนี่ยมันยังไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้นะฮะ ก็เป็นอนิเมะแนว slice of life ที่ไม่มีอะไรมาก ซึ่งมันเหมาะกับคนที่ชีวิตนี่ว่างมากอย่างผมหรือคุณ ซึ่งสำหรับใครที่ชอบอนิเมะแนว slice of life ดูเพลินๆเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นตัวเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ
頑張れば頑張るほど人に嫌われる仕事って何なんすかね。
てめえらがどう思うがこっちはどうでもいいんだが、周りが迷惑すんのがわかんねえのか。痛い目見てから反省する前にはこっちは取り締まってんだよ、この。
ふ、藤部長、ちょっと聞いてます？
なんなら言わし、
藤部長。
この。
เอาล่ะ เรามาเข้าสู่ช่วง Discussion กันบ้าง โดยช่วงนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยหลังดูแบบอาจมีสปอยบ้างบางส่วนนะ Hakozume สู้ตายตำรวจสาวป้อมยาม มันคือผลงานที่ผมมองว่ามันเกิดมาเพื่อ Madhouse ชัดๆ เพราะตัวเรื่องเนี่ยถึงแม้จะเป็นอนิเมะแนว comedy ชีวิตประจำวันของสองตำรวจสาว แต่เนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ soft ขนาดนั้น ถึงเรื่องจะเกริ่นมาด้วยความเป็นอนิเมะอบอุ่นหัวใจ แต่ก็ไม่ได้โลกสวย ทุกอย่างก็ไม่ได้ดีไปหมด ซึ่งมันเข้ากับ Madhouse ที่ชอบทำอนิเมะแนวเซเนนและการเดินเรื่องแบบช้าๆเนิบๆแต่มันก็ไม่ได้ดูน่าเบื่อ เพราะตัวเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะสนุกเลยล่ะ ส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะว่าเคมีความเข้าของตัวละครที่ตบมุกกันโบ๊ะบ๊ะมาก และมันทำให้เหตุการณ์ที่ตึงเครียดเนี่ยมันดูผ่อนคลายลงไปเยอะเลย และตัวละครในเรื่องเนี่ยต่างก็มี character ที่เด่นชัดมากๆ อย่างเช่นตัวเอกของเรื่องที่ไม่ได้อยากเป็นตำรวจเพราะว่ารักในความยุติธรรมนะ แต่เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่มั่นคงและรายได้ดี และพอได้มาเป็นตำรวจเนี่ยเธอก็ได้กลายเป็นกระสอบทรายให้ผู้ร้ายต่อว่าเล่นทุกตอนหรือจะเป็นจ่าฟูจิที่เป็นสาวแสนสวย แต่กลับพูดคำหยาบคายหรือว่าร้ายคนอื่นได้อย่างหน้าตาเฉย อีกอย่างนึงที่ผมชอบในเรื่องนี้ก็คงจะเป็นมุกตลกที่เสียดสีล้อเลียนสังคมในเชิงภาพลักษณ์อะไรต่างๆนะอาทิเช่นตำรวจนอกเครื่องแบบที่ชอบไว้ทรงผมรีเจนต์ก็เพื่อให้มันดูขรึมและคิดว่ามันเท่ แต่พอได้ออกข่าวทีไรเนี่ยแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนตำรวจอันไหนยากุซ่า ซึ่งตัวเรื่องเนี่ยมันก็จะขับเคลื่อนได้มุกตลกแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยนะฮะ เป็นอนิเมะชีวิตประจำวันที่เนื้อเรื่องบางช่วงเนี่ยก็แอบมีแบบว่ามีความรุนแรงอยู่ในเนื้อหานะ แต่มันไม่ได้นำเสนอไง แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันมีมุกมันเลยทำให้เรื่องเนี่ยมันดู soft ลงไปมาก ถือว่าเป็นอนิเมะอีกเรื่องนึงที่ดูเพลินมาก ด้วย character ตัวละครที่ดูมีเสน่ห์ มุกตลกที่คอยสร้างสีสัน ซึ่งมันชวนให้เราเนี่ยอยากดูต่ออยู่เรื่อยๆ และมันก็ได้แสดงถึงเสน่ห์ของตำรวจญี่ปุ่นที่ในอนิเมะนี่ดูดีนะ แต่ไม่รู้ว่าของจริงจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ ในส่วนของงานภาพแอนิเมชันนั้น ทุกอย่างล้วนอยู่ในมาตรฐานของแอนิเมชัน Slice of Life ที่ซึ่งก็ไว้ใจได้เลยนะ ในส่วนของงานภาพนี่ก็เด่นมากนะว่า Madhouse ทำดูความน่าสนใจของเรื่องนี้ผมให้ไว้ที่ สาม เต็ม ห้า ฮะค่อนข้างจะน่าสนใจ ใครที่ชอบอนิเมะแนว Slice of Life ก็คือเป็นอีกเรื่องนึงที่ควรหาดูนะ มันเพลินดี ก็ราวๆนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการอ่ารีวิวอะไรสักอย่างมันคือรีวิวอะไรวะไม่รู้อะเอาเป็นว่านั่นแหละครับผมมาบ่นหรือมานั่งเล่าให้ฟังนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะฮะว่าคุณชอบอะไรในเรื่องนี้หรือดูเรื่องนี้หรือยังนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายบุยบุย
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君という希望という。